มาแล้วครับ
สวัสดี
มากับเสียงพิณเสียงแคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดียามเช้า ข้าวเหลืองอ่อมห้อมแล้วพี่น้อง ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วนะครับ ข้าวเจ้ามะลิกลางๆ พี่น้อง ลมก็วีวีมาแล้วนะครับ มื้อนี้มาเจอกันนะครับ ตำลาวอาจารย์ใหญ่ชุดล้างตานะครับ ชุดล้างตานะครับ แปดงวดพลาดสามแล้วพี่น้อง บาดนี้พลาดเลียนกันสองนะครับ พี่น้องเอฟซี จักสิมาบ่มา เฮ้ยมันสิหนีอาดลาดจะบ่จักนะครับ หนีกะอย่าว่าซั่นอาจารย์ลาวว่า สู้คือเก่าเหมือนเดิมว่าซั่นเด้ สู้คือเก่าเหมือนเดิมว่าซั่น พ่อใหญ่ 5 1 นาทีของก็มาห้าคน <laughs> แม่รัฐ 27 นะครับ คาดว่าเอฟซีก็คงจะไปอาดลาดแล้วตี้เนาะ อย่าไปเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดพลาดมื้อนี้ถือว่าพลาดครั้งยิ่งใหญ่เด้อพี่น้องนะครับ คิดว่านะครับ นี่แหละครับ แนวทางก็คือแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเถาะนะครับ ให้มาเพื่อเป็นแนวทาง แนวทางคือแนวทางพี่น้องนะครับ แล้วก็แนวทางนี่ก็ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของเฮานะครับ บางเทื่อบางทีเฮาคิดว่ามันจะใช่ มันก็บ่ใช่นะครับ คิดว่ามันจะแม่น มันก็บ่แม่น หาลางเทื่อคิดว่ามันสิบ่แม่น มันก็แม่นนะครับ สิเป็นอยู่ประมาณนี้เด้อพี่น้องเอฟซีนะครับ ต้องขอโทษขออภัย อาจารย์ใหญ่ฝากมานะครับ แปดงวดพลาดสามเข้าห้านะครับผม มื้อนี้จะเป็นอย่างไรนั้นพี่น้องเอาไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับ ไปดูกันหลายๆ อาจารย์นะครับ ใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหลายแล้วก็ปวดหัวเด้อพี่น้อง เบิ่งหลายๆ อาจารย์นะครับ ถ้าจะยึดติดอยู่อาจารย์ไหนก็ลองยึดติดดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อาจารย์ใหญ่นี่ก็บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะการผิดพลาดทางคลาดเคลื่อนทางการคำนวณก็เว้าบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ลาวฟันมาให้แล้วพี่น้อง บ่หลายคู่หลายหาง แต่ว่าลาวศูนย์แล้ว ลาวศูนย์ใส่สามตัวมาสามหางไปเลยพี่น้อง เอาสามตัวไปเลยว่าซั่น แก้มือ แก้มือเอฟซีก่อนนะว่าซั่นเด้ สามตัวสองตัวมีมาครบนะครับ แต่ว่าก็บ่หลายหางนะครับ รวมแล้วก็เจ็ดแปดหางคือเก่า รวมสามตัวสองตัวอยู่ในเจ็ดแปดหางเท่านั้นนะครับผม 56 ท่านนะครับ ทางแม่รัฐ 112 นะครับผม ทางพ่อเฮฮา 73 นะครับ พบพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาจักหน่อยนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานนะครับ ตามเซียนใดได้จากอาจารย์ใดก็คอมเมนต์มาจักหน่อยนะครับ สวัสดีค่ะ พ่อขอให้ปังๆ เด้อจ้า มื้อนี้ตาม ตามคือเก่าจ้าครับ ขอบคุณครับ คุณปณิดาบ่ครับผม ขอบคุณหลายๆ นะครับผม 80 ท่านทางพ่อเฮฮานะครับ ทางแม่รัฐ 131 ท่านนะครับ ขอบคุณ FC นะครับ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อ กดไลค์กดแชร์ แชร์ให้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ กดแชร์ให้แล้วว่าซั่นครับ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วว่าซั่นเด้ มากับเสียงพิณเสียงแคนคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ บรรยากาศนี่คือบรรยากาศของเป็นห้วงของบุญกฐินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ออกพรรษาแล้วนะครับ หลายบ้านหลายหม่องหลายแก่หลายวัดก็ได้ทำกันไปแล้วบุญกฐินนะครับ เอาให้แม่นๆ เด้อว่าซั่น ลาวก็ว่าจังซั่นล่ะครับ พี่หนู ลาวก็ว่าจังซั่นล่ะ ความแม่นความยำนี่มันก็ขึ้นอยู่กับนี่แหละครับ การคำนวณก็เดาสุ่มดอกพี่น้อง ลาวว่าก็เดาสุ่มคือกันนั่นล่ะว่าซั่นเด้ แต่ว่าก็มีหลักการอยู่ดอกว่าซั่น เอาไปพิจารณาลองเบิ่งเด้อ มื้อนี้คิดว่าจะสามตัวแตกพุ้นล่ะพี่น้อง เอาไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับ หาโชคหาหมานเนาะนะครับ พลาดมาแล้วสามงวดนะครับ 8 พลาด 3 เข้า 5 นะครับผม <laughs> บ้านพ่อใหญ่ฮากะอยู่แถวๆ อีสานตอนบนแล้วพี่น้อง น้ำท่วมอยู่ น้ำท่วมอยู่พี่น้อง น้ำท่วมมันก็บวก เขาก็ไปลงน้ำท่วมพี่น้อง ส่งเอกสารไปแล้วละนะครับ เพิ่นสิให้บ่บุนะครับ เพิ่งจะได้ 5 นาทีนะครับ 5 นาทีนะครับ คุยกันไปจักหน่อย ฟังเสียงพิณเสียงแคนนะครับ จานแห่กฐินพี่น้อง ดนตรีแห่กฐินนะครับ เอาอนุโมทนาบุญกับพี่น้องเด้อนะครับ ร่วมกฐินนำกันนะครับ สาธุ สาธุนะครับ ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองนะครับ ปรารถนาสิ่งใดให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ห่วงบุญกฐินนะครับ ทำน้อยทำหลายได้บุญคือเก่านะครับ ขึ้นอยู่กับกำลังศรัทธาของตัวเองนะพี่น้องเด้อ อย่าเฮ็ดหลายมันจะเป็นทุกข์นะครับ ทำพอดีพองามพอไปได้มาได้พี่น้อง เป็นธรรมดาค่ะ มีเข้ามีหลุดว่าซั่น ขอบคุณครับผม สวัสดีค่ะนะครับ สวัสดีครับ มื้อนี้มันสิมีคูณอีกบ่ว่าซั่น โอ้ มันสิมีศูนย์อีกบ่ บ่แน่นะครับ เพิ่นให้ศูนย์มาอยู่คู่หนึ่งอยู่พี่น้อง เอาอดใจรอจักหน่อย ออกอีก 2 นาทีค่อยดูแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ พบกันไปจักหน่อย เอาแม่รัฐไปไสน้อบาดนี้ เขาเจ้าถามหาแล้ว แป๊บหนึ่งว่าซั่น แม่รัฐเราทำงานอยู่นะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ได้ดูแน่ ได้ดูแน่นะครับ คอยห้า คอยเศร้าเมียจอบ <laughs> จอบซื่อๆ เด้อพ่อว่าซั่น
เสร็จละพี่น้องมาหลายบ่ สวัสดีค่ะ มาแล้วจ้า
คุณป๊อปเทลนะครับ
มาแล้วมาแล้วนะคะล่าง
ตามทุกงวด
<laughs>
ผิดบ้างถูกบ้างเป็นของธรรมดาขอบคุณครับ
ผิดต่อกันสองงวดบ่ที่ติด
แมนมีพุธกับศุกร์
ค่ะจันทร์เข้า
นะครับ จันทร์เข้านะครับ
เข้า
รวมแล้ว8งวดพลาด3พี่น้อง เมื่อนี้งวดที่9แม่นบ่
จ้ะ
จะเป็นยังไงนั่นพี่น้องเอาพิจารณาลองเบิ่งเด้อนะครับได้
อ่ะ
ตัวเลขได้เวลาแล้วนะครับผม
เบิ่ง ตัวเลขเลยเป็นยังไงบ้านเนี่ยพี่น้อง
วิ่งรูดไปที่9นะครับจับคู่มี3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ295 692แล้วก็540มาในมาดใหม่ว่าซั่นแล้วว่ามันหลุดดีหลายแล้วก็ว่าเอา3ตัวไปเลยว่าซั่นหมุนเอาเด้อว่าซั่นเราบอกนะครับอย่าลืมหมุนก็แล้วกันนะครับ3ตัวนะครับผม540เน้นไปที่ติด9มี92 96 95เน้นไปที่92กับ95อย่าลืมกับตัวเลขเด้อว่าซั่นในส่วน540นั่นเราตัดออกมาให้นะครับมี54กับ40เน้นไปที่40เด้อว่าซั่นเราบอกนะครับตัวเลขถึงสิขีดบ่ขีดวงกลมบ่วงกลมมีคุณค่าเสมอกันนี่คือมักของผู้เฮ็ดซื่อๆดอกว่าซั่นเราว่านะครับผม
FC บ่าคุณสมคิดบอกว่า สวัสดีจ้าพ่อยห้าแม่ลาดตามสองงวดหลุดสองงวดเลยว่าซั่น <laughs> งวดนี้เอาไงดีว่าซั่น
<laughs> จอบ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 คันจอบมันสอบเป็นตัวครับคุณสมคิด
ไฮโลกินคนจอบ
<laughs>
ปอบกินคนโซ่เพิ่นว่า เอางวดนี้คือสิล้างมือแก้มือได้อยู่ดอกจ้าพี่น้อง
เอาการลงทุนมีความเสี่ยงคือว่าละลงทุนหน่อยๆพอได้ค่าปลาทูนะครับขันห้าพลาดก็สิบ่เสียหลายบ่เสียใจนะครับ
จอบกับพ่อจ้าว่าซั่นปอบเที่ยว
<laughs>
คุณพงศิริบ่คุณพงศิริใจว่าซั่น
ใจอยู่
ใจหมายความว่าจังไหนจ้ะ
ใจอยู่แล้วตี
ใจบ่ค่ะเอาใจวัดใจเนาะค่ะเสี่ยงค่ะเสี่ยงเบิงมีสองอย่างเท่านั้นถูกกับบ่ถูก
แม่นเพราะว่าเราว่ามักหลุดดีหลายเอา3ตัวไปเลยว่าซั่นแก้คืนว่าซั่นเด้
ขึ้นสองงวด
<laughs>
<laughs> ตั้งหลักไหมจ้าเอา
เที่ยวจอบเที่ยวจอบปอบเที่ยวเที่ยวจอบเที่ยวจอบโดดลงซักต่อจึกเลยบ่
งวดนี้ <laughs>
นี่คือแนวทางตัวเลขนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาก่อนได้เห็นก่อน ผู้เข้ามาทีหลังก็ค่อยเบิ่งอีกนะครับ 20 นาทีโดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเสียงพิณเสียงแคน เสียงจานแห่ เสียงขบวนแห่กฐินไปนำกัน ม่วนๆ นำกันนะครับ ยาวๆ มานำกันนะครับ ทางแม่รัฐ 200 ทางแม่รัฐ 2,000 คน ทางพ่อเฮฮา 1,000 คน พี่น้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
วิ่งรูดไปที่ 9 มื้อนี้ค่ะ สามตัวพิเศษตัวนี้ สามหางบ่ พ่อเฮฮาเพิ่นให้มา
แม่น
295 692 540 ไฮไลท์ 295 692 นะคะ สองตัว 92 96 95 54 40 นะคะ
อย่าลืมกลับด้วยนะครับ อย่าลืมกลับนะครับผม
มื้อนี้สิเป็นจังใดก็มาลุ้นกัน 2 ทุ่มครึ่งจ้ะ คาซี่ปังงัง
<laughs> คุณป๊อป
เอา แนวทางก็คือ
ผู้ให้ก็หัวสักคือกันล่ะพี่น้อง เพราะว่าเหงาคือกันนะครับ แต่ว่าลาวก็ว่าก็สิให้ไปอยู่จั่งซี้แหล้วว่าซั่น ปกติแล้วลาวก็ให้มาดี เข้าดีโดยตลอดพี่น้อง มันอาจจะเป็นโชคเป็นดวงของไทเฮาก็เว้าบ่ได้เนาะนะครับ ยามเฮาสิเอาแท้ๆ มันก็เป็นไปทั่วนะครับ ซ้ำบ่หนำก็ทางลาวเพิ่นคือจั่งเพิ่นล็อกเลขเนี่ยพี่น้อง คือจั่งล็อกคือจั่งหยังไปประมาณนี้แหละ อันนี้ก็บ่ได้โทษเพิ่นดอกเนาะ คิดไปซื่อดอก ตามความคิดซื่อๆ นะครับ
ผู้เพิ่นให้เพิ่นกะคันบ่เข้าเพิ่นกะ โอ้ย กะจะกำลังใจกะ
หายไป
กะส่งหายไป กะส่งลอยๆ แต่ว่าคันนั้นเลขเข้ากะส่งห่าวๆ เด้บาดนี้พี่น้อง ส่งซื่นๆ ขึ้นมาแน่เนาะ มีกำลังใจขึ้นมา เพิ่นก็อยากให้ถืกคือว่าล่ะ มันบ่ถืก
เอาตัวเลขลงจักหน่อยเนาะ
จำเป็นเนาะ พอ
รอ